ค่ะสวัสดีค่ะช่องพลายทองเงินนะคะ
ขบวนยาวนะฮะมีรถบัสประมาณ
วันนี้ผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ช้างอีกหลายๆเชือกนะคะ
19คัน นะครับก็ทำให้
มาต้อนรับนักเรียนเตรียมทหารนะคะ
การเคลื่อนตัวช้าสักนิดนึงครับ
มีพลายทองคำนะคะพลายหนุ่มเส
ชาวช้างของเรานะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยว
พลายแซมสัน
รถบัสโผล่มาบริเวณด้านหน้าตรงนี้
พลายสีทับไทยนะคะ
ครับช้างของเราทั้งหมด10เชือก
ฝั่งนู้นก็
แล้วก็ อรไทยนะครับก็เข้าประจำจุดได้เลยนะครับ
หลายเชือกนะคะมีพลายเอกสิทธิ์ พลายสำเภาทองพลายป๋องนะคะ
บริเวณด้านหน้า วัดภูประกาศอีกสักครู่ครับ
ตอนนี้ก็กำลังรออยู่นะคะ
รถนะครับ แล้วก็เดินผ่าน
ค่ะ ตอนนี้นะคะ
ซุ้มช้างนะครับถือว่าเป็นซุ้มช้างนะครับตรงนี้ก็จะเดินผ่านช้างมานะครับที่บริเวณหน้าวงเวียนพระครูประกรรมนะครับ
ช้างนะคะผู้พลายหลายๆเชือกนะคะก็กำลังจะรวมตัวกันนะคะ พลายสำเภาทองค่ะ
แล้วก็ ยืน นะครับ ยืนรับฟังคำกล่าวต้อนรับนะครับ จาก ท่าน
พลาย
รักษาการแทนผู้จัดการโครงการโฆษณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับนายถิ่นจอมการนะครับหัวหน้าฝ่ายพัฒนาธุรกิจและประชาสัมพันธ์นะครับ
ดากี้นะคะ
วันนี้ท่านได้รับมอบหมายจากท่าน ผู้จัดการโครงการโฆษณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ ให้
พลายเอกสิทธิ์ค่ะ
เป็น ผู้แทนนะครับ มากล่าวต้อนรับแล้วก็รับคณะ
พลายเอกสิทธิ์นะคะ
นะครับ จากโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะครับ วันนี้
ฝั่งนี้จะเป็นทีมงานหนุ่มเสกนะคะ
เสร็จจากที่ท่านรักษาการกล่าวต้อนรับนะครับ
ส่วน ฝั่งนี้จะเป็น
ก็จะเป็นพิธี
แม่บ้านควานช้างนะคะ
การ บวงสรวง
แม่บ้านควานช้างนะคะ
นะครับ ไหว้ พระครูประกรรมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวช้างเราเคารพนับถือนะครับ
กำลังจะถ่ายวิดีโอนะคะ
ก็จะนำโดยท่าน
พ่อพลาย
หมอเท่านะครับ
หลายๆเชือกนะคะ
แล้วก็ท่าน
ก็ รวมตัวกันนะคะ
หมอช้างนะครับ ที่อาวุโสนะครับ เป็นผู้ นำทำพิธีการนะครับ
งายาวๆสวยๆนะคะ สง่างามทุกเชือกนะคะ
ตอนนี้นะครับรถขบวนทีมงานนะครับ ก็ได้เข้ามานะครับ วันนี้นะครับ โครงการโคชนาจักรจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับก็
ค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนเตรียมทหารก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ทางทีมงานนะครับโรงเรียนเตรียมทหาร
ด้วยรถบัสหลายๆคัน หลายคันเลยนะคะ
นะครับ ได้ ให้เกียรตินะครับ เข้าชมกิจการนะครับ การดำเนินงานของโครงการโคชนาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ
จะเป็น ช้างนะคะพ่อพลายนะคะ หลายๆเชือกนะคะ
วันนี้นะครับ ช้างพลายนะครับ
ตอนนี้นะคะ นักเรียนเตรียมทหารนะคะ ก็ มาถึงแล้วนะคะ ด้วยขบวนรถบัสหลายคันนะคะ ก็จะมีพ่อพลายนะคะ สง่างามหลายๆเชือกนะคะ ยืนรอต้อนรับอยู่นะคะ ส่วน น้องช้างสองเชือกนะคะ น้องอรไทยแล้วก็ น้องบุญส่งนะคะ ก็จะอยู่ข้างหน้านะคะ
ครับก็ ทางวันนี้นะครับทางโครงการโฆษณาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ เราก็ได้ต้อนรับนะครับนักเรียน เตรียมทหารนะครับจาก สถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะครับ น้องๆทั้งหลายนะครับน้องๆเตรียมทหารรุ่นที่2ชั้นปีที่2รุ่นที่62ทั้งหลายนะครับเดี๋ยว ตอนน้องๆจัดแถวนะครับพี่ก็จะคุยรายละเอียดถึงโครงการโฆษณาจากจังหวัดสุรินทร์ของเราให้น้องๆฟังนะครับพอสังเขปเกริ่นนิดหน่อยนะครับก็โครงการโฆษณาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับจัดตั้งขึ้นโดยพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับท่านมีพระราชสวนีให้ เราจัดตั้งเพื่อรองรับนะครับแล้วก็แก้ปัญหาของช้างที่ไปเดินเล่ร่อนในเมืองนะครับโดยท่านเล็งเห็นนะครับหรือนะครับตอนนี้นะครับ
กำลังจะเดินผ่าน พ่อพลายหลายเชือกนะคะ
สวยงาม สวยงามมากเลย
สวยงามมากเลยนะคะ
ครับในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่าน ผู้บังคับการกรมนะครับ แล้วก็ท่านผู้บริหารนะครับระดับสูงนะครับ ทุกท่านนะครับ พร้อมกันที่วงเวียนพระครูประกรรมนะครับ เรียนเชิญครับเจ้าหน้าที่โครงการทุกท่านครับนะครับ ท่าน พันเอกนะครับ ยุทธนาสุนทรมณีนะครับได้ นำน้องๆนะครับเตรียมทหารแล้วก็ท่านผู้บังคับบัญชาระดับสูงของโรงเรียนนะครับได้ทำพิธี บวงสรวงนะครับบอกกล่าวไหว้พระครูประกรรมนะครับซึ่งเป็น ครูที่ ชาวช้างของเราเคารพนับถือนะครับ และก็ให้ความเคารพวันนี้นะครับ ได้มีพ่อหมอเท่านะครับ หมอช้างอาวุโสนะครับ ได้ให้เกียรติมาเป็นผู้นำบวงสรวงทำพิธีนะครับ
ทุกท่านนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตาม อิติปิโสภะคะวา พระจันทร์ชัยศรี สวัสดีลาโภ
ลีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
โสชูชะโก
ชูชโม
ทาทาสีสี
ทาทาสีสี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ถวาย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
แก่เทวดาฟ้าดิน
ฟ้าดิน
16 ชั้นฟ้า
16 ชั้นฟ้า
15 ชั้นดิน
15 ชั้นดิน
ผู้มีหูทิพตาทิพย์
ผู้มีหูทิพตาทิพย์
โปรดปรานประทานพร
ประทานพร
รับดอกไม้ธูปเทีย
รับดอกไม้ธูปเทียน
น เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
ของลูกของหลาน
ของลูกของหลาน
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
ซึ่งมี
ซึ่งมี
ครูประกรรม
ครูประกรรม
ผู้มีหูทิพตาทิพย์
ผู้มีหูทิพตาทิพย์
โปรดประทานพร
ประทานพร
เชิญลงมา
ลงมา
รับเครื่องสังเวย เราไหไก่โต หัวหมูตัวใหญ่ ผลไม้มากมาย ขนมนมเนย นานาประการ ของลูกของหลาน บริวารทั้งหลาย นำมาถวายแก่ท่าน ขอให้ท่านจงรับ
ท่านจงรับ
ท่านรับแล้ว ขอให้ท่านโปรดปราน ประทานพร เปิดหูเปิดตา เปิดสติปัญญา เปิดแสงสว่าง เปิดหนทาง ให้ลูกให้หลาน ทำการเซ่นไหว้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คำว่าเจ็บไข้ได้ป่วย อย่าได้เกิดได้มี มีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลนอง ทองไหลมา ยศถาบรรดาศักดิ์ ลาภยศสรรเสริญ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ มรรคผลนิพพาน ทรัพย์สินสลิงคาร ยศถาบรรดาศักดิ์ ไหลมาเทมา เต็มบ้านเต็มเรือน ทุกท่านทุกคนณ บัดนี้ด้วยเถิดสาธุ
นะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะหลังจากทำพิธีนะคะเซ่นไหว้พระครูกรรมเสร็จนะคะก็จะเก็บภาพนะคะ
เรียนเชิญทุกท่านเลยครับเรียนเชิญทุกท่านครับ ยืนร่วมถ่ายภาพ พนักงานโครงการนะครับ เดี๋ยวจะมีโดรน
ขอภาพช้างครับช้างชูงวงต้อนรับหน่อยครับครับทั้งหมดเลยนะครับ ครับ พร้อมกันครับ1 2 3ชูงวงทั้งหมดเลยนะครับชูงวงทั้งหมดเลยครับชูงาหน่อยครับ
ภาพที่สวยงามมากนะคะ พญาช้างนะคะชูงวงค่ะ
พ่อใหญ่นักงวงนะครับ พ่อใหญ่ติดตะไคร้ยกมือขึ้นเลย
ครับเรียบร้อยครับ
ขึ้นแล้วได้แป๊บเดียว
ครับในลำดับถัดไปก็จะเป็นการแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับ ครับกลุ่มแรกก็จะเดินทางไปที่ ลานแสดงครับ กลุ่มที่2จะไปโรงพยาบาลช้างครับ กลุ่มที่3ก็จะไป โรงกระดาษครับ ครับเดี๋ยวก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับครับต่อจากนี้ครับ มีครับเดี๋ยวจะมีรถนำขบวนไปนะครับ จุดที่2จะไปโรงพยาบาลช้างครับ จุดที่3จะไปโรงกระดาษนะครับครับแจ้งเจ้าหน้าที่ตามจุดต่างๆได้เลยครับ
นี่เป็นแถว
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะ ไปรวมตัวกันนะคะ ทั้ง3กลุ่มนะคะ
ขอบคุณช้างครับช้างพักผ่อนครับ
ก็จะไปเยี่ยม
ขอบคุณควานช้างทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือ
สถานที่ทั้ง3 แห่งนะคะ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
มาสัมผัส ใกล้ชิดเลยนะคะ
น้องๆระวังช้างด้วยนะครับ น้องๆระวังช้างด้วย
ค่ะ กลุ่มหนึ่งก็จะไปที่โรงกระดาษนะคะโรงทำกระดาษจากมูลช้างนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะไปที่โรงพยาบาลช้างนะคะ <laughs> ช้างก็ทยอยกลับนะคะ
ครับเลยบอก ครับเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ ผมแล้วก็ชมเพียงแค่นี้นะครับ ผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งครับ พลายทองเงินนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ สวัสดีกล่าวว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ